สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำต้มยำปลากระพงค่ะ ค่ะ ก็จะมีปลากระพง มีเห็ดออริจิ มีต้นหอมผักชี มีพริกขี้หนูสวน มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีรากผักชี มีมะนาว มีพริกแดงจินดาโขลกพร้อมกระเทียม เกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล มาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาบีบมะนาวนะคะ ใช้มะนาวสดนะ ส่วนพริกแดงจินดานะคะ เราก็จะนำไปโขลกหยาบ โขลกกับกระเทียมนะคะ โขลกหยาบกับกระเทียม จากนั้นเราก็พริกขี้หนู เราจะแค่ทุบๆเอานะคะ เอาแค่แตกพอ เอาแค่เขาแตกๆก็พอนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นข่าค่ะ ข่าอ่อนนะคะ หั่นประมาณนี้นะ จากนั้นก็จะหั่นตะไคร้ค่ะ หั่นเฉียงประมาณนี้นะคะ ส่วนใบมะกรูดนะ เราก็จะฉีก ฉีกแบบนี้ รากผักชีก็ทุบๆหน่อย ส่วนเห็ดเราก็เห็ดนี่แล้วแต่เราชอบนะคะ บางคนก็จะใช้เห็ดฟางนะ บางคนก็จะใช้เห็ดนางฟ้า แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ ส่วนปลานะคะ ปลากระพงนะ เราให้ทางร้านเขาหั่นให้ทำความสะอาดให้นะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เราสามารถสั่งแม่ค้าพ่อค้าได้เลยนะคะ เราจะเอามาทำอะไร จะเอามาผัดหรือจะมาต้มยำ เราสามารถบอกเขาได้นะคะ ให้เขาทำมาเลยสะดวกดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ จากนั้นรอให้น้ำเดือดค่ะ ไม่ต้องคนนะ ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะช้อนฟองออก จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ เกลือค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะรอให้เห็ดสุกนะคะ รอให้เดือดและให้เห็ดสุกค่ะ ค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วและเห็ดก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะชิมรสค่ะ พอรสชาติได้แล้วนะคะ ทุกอย่างสุกหมดแล้ว เราก็จะปิดแก๊สค่ะ เราก็จะปิดแก๊สนะคะ จากนั้นเราจะมาปรุงเครื่องที่เหลือค่ะ ก็จะมีพริกขี้หนูสวนที่บุบเอาไว้นะคะ จากนั้นก็พริกจินดาโขลกกับกระเทียมนะคะ ความเค็มเราได้แล้วนะ จากนั้นก็จะเป็นความเปรี้ยวแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะชิมอีกทีนึงนะคะ ว่าความเปรี้ยวเราได้หรือยัง พอทุกอย่างได้ลงตัวพอดีแล้วนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะโรยหอมกะทิ เอ่อ หอมผักชีนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มยำปลากระพงรสจัดจ้านค่ะ ค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะทำกินทำขายได้เลยนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ